สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายบอยซี่หนังงูไซส์ใหญ่มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครหายากหรูหราอลังการถึงขีดสุดอย่างแน่นอน พี่ๆขาสวดทรงสวยตาแตกเลยนะคะ งานล็อตใหม่ล่าสุดผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยหรูหราโดดเด่นชนิดที่ว่ามหาเศรษฐีทั่วโลก เห็นงานของน้องเอ๋แล้วจะต้องหันมามอง เวลาที่พี่ๆใช้งานเนี่ยเดินไปไหนที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามหัวเมืองต่างๆ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วโลก ไม่มีเศรษฐีคนไหนไม่รู้จักนะคะ ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบที่น้องเอ๋ใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ได้รับความนิยมสูง นิยมถืออวดถือโชว์กันในเหล่าบรรดาคนทรงอิทธิพลทั่วโลกเลยค่ะพี่ๆขาแล้วน้องเอ๋เอางานที่หายาก หางูตัวใหญ่มากมาผลิตให้กับพี่ๆ ราคานี้ พี่ๆขางานใหม่ ราคาคุ้มๆ เป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้ แต่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เป็นเจ้าของนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่ามีน้อยมากเลยอ่ะเริ่มต้นที่สีดำนะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่สิบนิ้ว ความกว้างด้านบน สิบห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ส่วนสูง สิบเอ็ด นิ้ว ความหนาอยู่ที่ ห้า นิ้ว สีที่หนึ่งคือสีดำผลิตจากท้องงูเหลือมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ระดับอนาคอนดาความยาวระดับ แปดเก้า เมตร อายุประมาณแบบตั้งแต่ แปดถึงสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ราคาใบนี้นะ ในไทยนะพี่ๆนะ ราคาใบนี้ในไทยนะ ไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าหมื่น บาท เชื่อไหม ไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะคะ ทรงนี้เนี่ยราคาอยู่ที่แสนสามนะคะพี่ๆค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้น้องบอยซี่เนี่ยราคาอยู่ที่แสนสามนะ รุ่นยอดนิยมสวยทันสมัยนะพี่ๆนะนี่ที่น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆเนี่ยดีไซน์สวยทันสมัยและได้รับความนิยมมากถึงขีดสุดด้วย หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท แต่น้องเอ๋จัดให้พิเศษ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ งานใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยแล้วใบเริ่มเทิมผลิตจากงูตัวใหญ่เวอร์วังอลังการมากนะคะ ให้ดูด้านในค่ะ สีดำซับในจะผลิตจากหนังวัวแท้สีดำทุกใบนะคะ อ่ะ ถุงผ้าเอาออกก่อน นี่ค่ะ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ งานตัดเย็บด้านในก็คือเนียบที่สุดเลย พี่ๆขาใบนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยจนไม่อยากจะวางเลยค่ะ พี่ๆขาดูดิสะพายออกมาถือออกมานะ มีสายสะพายยาวให้นะคะ รุ่นนี้นะพี่ๆทรงของน้องเนี่ยเป็นทรงที่รู้จักกันอยู่แล้วทั่วโลก แต่ว่าวัตถุดิบที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้อ่ะ ถ้าเป็นหนังงูพี่ๆคิดว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ขนาดแคนวัสยังปาก็ไปแสนสามแล้วอ่ะ ถ้าเป็นหนังงูก็ไม่ฟาดไปสี่ห้าแสนเลยเหรออุ๊ยไปต่อกันที่สีธรรมชาตินะคะ งานผลิตมาใหม่ใหม่เอี่ยมใหม่กริบหรูหราโดดเด่นอลังการมากเลยค่ะ ทีนี้ น้องเอ๋ให้ชมเป็นสีธรรมชาตินะสีธรรมชาติพี่ๆดูนะคะงูเหลือมรอบนี้ได้มาแต่งูเหลือมอย่างเดียวมีสีเข้มสีอ่อนธรรมชาติของงูเนี่ยพี่ๆค่ะเหมือนมนุษย์เลยมนุษย์ก็มีคนผิว ผิวอ่อนผิวเข้มสวยกันคนละแบบบางคนก็ชอบหนุ่มผิวเข้มบางคนก็ชอบสาวผิวเข้มใช่ไหมคะอ่าแบบอ่อนก็สวยแบบเข้มก็สวยของแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มันจะต้องไม่เท่ากันเลยอ่ะดูที่สีเข้มก่อนเลยพี่ๆค่ะถ้าสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยพี่ๆค่ะโอ้โหนี่คือสีเข้มเนาะสวยมากพี่ๆค่ะสวยแบบคือทรงสวยมากอะหนังสวยมากอะนะสวยสุดๆอะคือแบบ จะให้สรรหาคำว่าสวยคำไหนมาเปรียบเปรยได้ไม่มีอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่อันนี้คือลายหลังนะคะพี่ๆค่ะนี่คือลายหลังอ่ะมาดูที่สีอ่อนกันบ้างนะคะชอบสีอ่อนบอกชอบสีเข้มบอกนะคะ ธรรมชาติใกล้ๆนะคะงานละเอียดยิบเลยค่ะพี่ๆค่ะที่เห็นละเอียดแบบนี้คือมันต้องผ่านกรรมวิธีในการผลิตแบบพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะคะอ่ะถึงจะได้เกรดสวยอ่าผิวสัมผัสดีขนาดนี้งานฟอกต้องดีนะคะงานขัดสีชวีวันก็ต้องดีเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตเนี่ยพี่ๆงานอ่ะใบละแสนสองแสนนะคะ ผลิตยังไงงานน้องเอกก็ผลิตอย่างนั้นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการผลิตแบบครบวงจรแพงทุกตัวเครื่องคงเครื่องขัดเครื่องขัดนะเครื่องขัดหัวอัญมณีอะไรหนู ใส่ทำให้หมดนะผิวสัมผัสเกล็ดที่ได้แบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะพี่ๆขาซับในจะเป็นหนังวัวแท้สีดำเหมือนกันทุกใบนะคะพี่ๆขาสายสะพายเนี่ยพลิกหน้าพลิกหลังเนี่ยก็เป็นหนังงูหมดเลยคือน้องเอ๋ใส่วัตถุดิบให้เยอะมากเลยนะคะไปต่อกันที่ลายท้องค่ะลายท้องสีธรรมชาตินะคะพี่ๆขามีลายหลังแล้วก็ลายท้องว้าวลายท้องเนี่ยพี่ๆขาถ้าชื่นชอบสีอ่อนหน่อยนะลายท้องก็จะมีสีอ่อนกับสีเข้มว้าวพี่ๆขา ใบนี้จะเป็นสีอ่อนนะคะใบนี้จะเป็นท้องเข้มสวยกันคนละแบบเลยค่ะพี่ๆขาดูหูย ลายเบลเริ่มเลยค่ะพี่ๆขาอันเนี้ย คือถ้าใช้ งูระดับ สี่ห้า ปีหรือ สี่ห้า เมตรยังผลิตไม่ได้นะคะดูจากขนเออขออภัยค่ะ <laughs> พี่น้องแอบพูดผิดดูจากเกร็ดนะคะดูจากเกร็ดเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นงูขนาดแบบใหญ่ขนาดไหนดูจากลวดลายนะคะพี่พี่ขาโอ้โห นะคะใบที่เป็นหนังท้องงูเนี่ยแล้วก็ฟาดท้องให้แบบ เราก็ฟาดให้แบบสุดชีวิตเลยอ่ะใบนี้สวยมากเลยนะคะพี่พี่ขาลายแบบสวยสะพรึงมากค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสีเข้มนะส่วนใบนี้จะเป็นสีอ่อนค่ะอ่าใบนี้จะเป็นสีอ่อนพี่ๆชอบหลังชอบท้องบอกได้เลยนะคะก็จะมีความสวยความโดดเด่น กันคนละแบบแต่ว่างานผลิตงานตัดเย็บนะคะคือเนียบทุกใบคือเนียบทุกใบลวดลายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวเพราะว่าน้องเป็นของแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่พี่ขาสีก็จะมีเข้มมีอ่อนนะเพราะว่ามันเป็นสีธรรมชาติเนาะอุ้ยท้องสีอ่อนก็สวยค่ะพี่พี่ ท้องสีอ่อนก็สวยมากเลยไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ อุ้ย อุ้ย โดดเด่นมากพี่พี่ค่ะท่านไหนที่เอ่อต้องบอกเลยนะว่าเจ้าแม่แฟชั่นน่ะมาซื้อของกับน้องเอ๋แต่ละท่านเนี่ยไม่มีผิดหวังเลยค่ะสาวๆที่แต่งตัวเก่งมีเสื้อผ้าเยอะๆมีรองเท้าเยอะๆมีหลากหลายสีสันออกงานบ่อยๆนะคะต้องการความโดดเด่นแปลกตาแบบแต่ละรอบที่ไม่ซ้ำกันเนี่ยลูกค้ามาหาน้องเอ๋จะไม่ผิดหวังเลยค่ะหรือสาวๆที่ชื่นชอบความเรียบหรูดูดีน้องเอ๋ก็มีให้นะคะสีชมพูบานเย็นน้องเอ๋มีใบเดียวนะคะงูเหลือมยักษ์ค่ะพี่ๆขาสีชมพูสวยมากพี่ๆดูดี โอ้โหพี่ๆขาโอ้โหน้องเอ๋อยากให้ดูดีๆๆงานละเอียดมากจริงๆเกล็ดสวยมากจริงๆคือสีสวยสุดๆด้วยนะคะด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ๆขาโอ้โหขอวัตถุดิบหน่อยค่ะ วัตถุดิบน้องเอ๋อยากจะให้พี่ๆดูอะไรรู้ไหมคือพี่ๆดูลายงูเหลือมใบนี้นะดูลายงูเหลือมใบนี้แล้วก็ดูที่ผืนหนังทีเนี้ยพี่ๆก็จะได้อ่ะประเมินนะคะประเมินได้ว่า งูเหลือมที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้กับพี่ๆ ตัวใหญ่กว่าตัวเนี้ยกี่เท่าตัวนี้ที่น้องเอ๋ติดไว้เป็นตัวอย่างที่ร้านเนี่ยความยาวร่วมห้าเมตรพี่ๆคิดว่าห้าเมตรใหญ่พอที่จะให้เราวิ่งหนีไหมคะ โอ้โหห้าเมตรนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะดูลายผืนนี้กับลายใบนี้ต่างกันประมาณ สามถึงสี่ เท่าถ้าใบเนี้ย อ่ะถ้าผืนเนี้ยห้าเมตรอ่ะพี่ๆคิดว่าที่มาทำใบเนี้ยต้องยาวกี่เมตรขึ้นไปถึงจะได้ลายขนาดเนี้ยพี่ๆดูดูจากลายก็รู้แล้วว่าเป็นงูตัวใหญ่มหาศาลน่ะคือเป็นงูตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะใช่ไหมเห็นจากลวดลายพี่ๆดูดิโอ้ย ใหญ่ขนาดเนี้ยงูเหลือมยักษ์อ่ะพี่ดูราคาก่อน ถ้าพี่ๆได้งูเหลือมยักษ์ไปพี่ๆคิดว่าใบนี้เท่าไหร่ห้าหมื่นเอาไม่อยู่ราคาในบ้านเราห้าหมื่นเอาไม่อยู่นะแค่ใบเล็กๆแค่นี้ก็ สามพันแปดร้อย บาทแล้วนะคะแล้วก็ อย่างเงี้ย สี่หมื่นกว่าบาทแล้ว พี่ๆดูใบนี้ อันนี้คืองูตัวเล็กค่ะ งูตัวเล็กก็ฟาดเข้าไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้ว เห็นดูจากลายนะ ดูจากลายก็รู้เลย ฟาดเข้าไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้ว แล้วเนี่ยของน้องเอ๋เนี่ยงูใหญ่ขนาดเนี้ย สี่พันเก้าร้อย บาท พี่ๆขา สี่พันเก้าร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่ม และน้องเอ๋มีของแถมให้จุกๆอีกสองชิ้น ช่วงนี้ยังแถมได้สองชิ้นนะ ของแถมเป็นหนังงูนะคะ อ่า ซองจดหมายแล้วก็พวงกุญแจนะคะ พี่ๆขา โอ้โห ดูราคาพี่ๆเห็นปะ พี่ๆเห็นราคาไหม ว้ายตายแล้วพี่ๆขาต่อกันที่สีชมพูอ่อนค่ะ สีชมพูอ่อนลายท้องนะคะ สีชมพูเข้มก็สวย สีชมพูอ่อนก็สวย สวยกันคนละแบบ ละมุนน่ะ ด้วยความที่สีสันโดดเด่น แล้วก็ตัดกับลวดลายที่สวยและทรงพลังค่ะ พี่ๆ มันสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆ เชื่อไหม ถ้าเกิดว่าพี่ๆถือกระเป๋านกเอ๋นะคะ ไปถืออวดถือโชว์ หรือแม้แต่กระทั่งใช้งานตามที่สาธารณะต่างๆ พี่ๆจะสัมผัสได้ถึง เอ่อ คนที่หันมองกลับมาแบบเยอะมาก ลูกค้าน้องเอ๋หลายท่านนะคะ บอกว่ามองจนรู้สึกอายเลยอะค่ะ คือพี่ๆนึกออกไหมว่า เอ่อ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ว่ากระเป๋าพวกนี้นานๆเนี่ยคนทั่วไปจะได้เห็นสักทีนึง ใช่ไหม เวลาลูกค้าน้องเอ๋ถือออกไปตามที่สาธารณะต่างๆเนี่ย จะโดนจับจ้องเป็นพิเศษ เพราะว่าปกติคนไม่ค่อยได้เห็น เขาจะเห็นส่วนมากใน ในทีวีดาราเซเลบที่เขาถือกัน ใช่ไหมคะ พอได้เห็นของจริงจะโดนจับจ้องเป็นพิเศษเลย จะโดนมองแบบ อื้อหือ จนลูกค้าบอกว่ามองจนเขินนะคะ พี่ๆค่ะ คือราคาที่น้องเอ๋ส่งให้กับพี่ๆอ่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ มันเป็นราคาที่ถูกมาก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เป็นเจ้าของนะคะ พี่ๆค่ะ สวยแล้วก็โดดเด่นแล้วก็น่ามองมากๆ สีชมพู สีชมพู ไหมพี่ขอ พี่ขอข้าว <laughs> ขออนุญาตสั่งข้าวกับน้องทีมงานค่ะ วันนี้กินมังสวิรัตินะคะ อ่า เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอเสร็จแล้วน้องเอ๋ก็จะไลฟ์สดต่อ ขออนุญาตสั่งข้าวกลางคลิปวิดีโอเลย พี่ๆไม่ว่ากันเนาะ อ่ะ อ่า นี่ค่ะ อุ้ยสวยมากพี่ๆค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นท้องเห็นปะ อุ้ย สีชมพูพี่ๆ สีชมพู สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปค่ะ ว้าว พี่ๆค่ะ สีแดงสดแม่เจ้า สวยโดดเด่นแล้วก็ร้อนแรงมาก ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่เหมือนใคร เชื่อเถอะค่ะว่า เชื่อเถอะค่ะ ว่าน้องเอ๋เนี่ย ส่งสวดทรงวัตถุดิบสีสัน งานกระเป๋าให้กับพี่ๆเนี่ย ได้สวยสะพรึงหรูหราโดดเด่นอลังการ ชนิดที่ว่าพี่ๆจะประทับใจไปอีกนานแสนนาน พี่ๆจะประทับใจไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอน นะคะอ่ะสีแดงค่ะลายหลังงูเหลือมดูจากลายพี่ๆก็คงจะพอนึกออกใช่ไหมคะว่าความยาวของน้องเนี่ยคือน้องเอ๋จะต้องใช้งูตัวใหญ่ขนาดไหนมาผลิตให้กับพี่ๆระดับ สี่ห้า เมตรก็ยังผลิตไม่ได้นะคะใบนี้ก็คือใหญ่กว่า สี่ห้า เมตรถึงสามเท่าพี่ๆเห็นแล้วเนาะอย่างน้อยๆต้องมีแบบ โอ้แปดเมตรอย่างต่ำนะคะงูใหญ่งูเหลือมยักษ์ระดับอนาคอนดาสีแดงสดมีใบเดียวมีแค่สีละหนึ่งใบนะคะยกเว้นสีดำมีสองใบแล้วก็สีธรรมชาติที่พี่ๆเห็นค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะว้าวสวยจังเลยค่ะ ใบนี้เป็นสีเขียวลายท้องค่ะสวยจังเลยค่ะพี่ๆค่ะใบนี้เป็นสีเขียวลายหลังค่ะอุ๊ยสวยมากเลยสวยกันคนละแบบนะเห็นไหมลายหลังก็จะมีความคมเข้มขึ้นมาลายท้องก็จะมีความสวยแบบละมุนนะคะพี่ๆขาสีเขียวเหนียวซับค่ะว้าวเขียวมรกตเกรดสวยเกรดสวยมากงานตัดเย็บดีมากดีไซน์สวยแฟชั่นจุของเยอะมาเอาใบนี้ไปเลยถืออวดถือโชว์ถือไปทำงานนะคะต้องการสร้างความโดดเด่นความประทับใจนะคะพี่ๆขาไม่ว่าจะไปที่ไหนน้องเอกจะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังถืออวดถือโชว์ถือออกงานพี่ๆจะได้พบกับ ความรู้สึก จะสัมผัสได้กับความรู้สึกที่ตื่นตาตื่นใจเหมือนกับพี่ๆได้ถืองานราคาหลักแสนอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า ลูกค้าที่ซื้อกระเป๋าน้องเอ๋ไปนะคะหลายๆท่านซื้อหลายหมื่นหลายแสนเนี่ยก็ยังมาชื่นชอบชื่นชมงานน้องเอ๋แล้วน้องเอ๋ไม่ทำให้ลูกค้าที่ซื้องานราคาหลักแสนเนี่ยรู้สึกว่าถืองานน้องเอ๋แล้วแตกต่างจากงานหลักแสนเลยมีแต่ลูกค้า ที่ซื้องานหลักแสนแล้วมามามาเจองานน้องเอ๋เนี่ยมีแต่คนบอกว่างานหนูสวยกว่า เออสัมผัสได้ว่างานน้องเอ๋สวยกว่านะคะความโดดเด่นเอ่อไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอุ๊ยไม่คุ้มอะไรเงี้ยไม่มีนะคะความโดดเด่นแบบ ไปไหนมาไหนเนี่ยโดดเด่นเกินหน้าเกินตาแม้แต่งานหลักแสนก็สู้ไม่ได้อันเนี้ยน้องเอ๋ไม่ใช่ว่าพูดเพราะอยากขายแต่ประสบการณ์ของหน่อยนะคะคือลูกค้ารับงานไปแล้วนะคะมีความประทับใจระดับนั้นเลยเขาถืออวดถือโชว์ถือไปพบปะผู้ใหญ่ถือไปทำธุรกิจการค้าไปพบกับคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์อย่างที่อิตาลีอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าถือไปคุยงานไปเจอเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่อิตาลีระดับอสังหาริมทรัพย์ที่อิตาลีเนี่ยยังขอซื้อต่อกระเป๋าน้องเอ๋เลยพี่ๆลองคิดดูนะคะว่างานน้องเอ๋เนี่ยสวยเตะตามหาเศรษฐีทั่วโลกขนาดไหนอันนี้สีสุดท้ายเหรอคะสีสุดท้ายสีม่วงหนึ่งใบสุดท้ายค่ะสีม่วงค่ะเป็นม่วงลาเวนเดอร์แล้วก็ตัดกับลวดลายที่สวยแล้วก็คมชัดนะคะพี่ๆขาม่วงลาเวนเดอร์โอ้ยน้องเอ๋จะกรี๊ดน้องเอ๋อยากเป็นลมพี่ๆค่ะเกล็ดทำไมใหญ่ขนาดนี้ลายท้องเกล็ดใหญ่มากนี่เป็นงูที่แบบว่าใหญ่โตมโหฬารสีสวยงดงามโอ้ยสวดทรงพี่ๆขาทุกสิ่งทุกอย่างคือ perfect เลยในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทสนใจทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ